เออคุณคะ นมฉันมันหกหมดแล้วอะค่ะ
เอ่อ
คุณช่วยหยิบนมให้ฉันหน่อยได้ไหมอะคะ อุ๊ย นมฉัน นมฉันหกหมดเลยอะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เออเออคุณคะ นมฉันมันหกหมดแล้วอะค่ะ
เอ่อ
คุณช่วยหยิบนมให้ฉันหน่อยได้ไหมอะคะ
เอ่อได้ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณนี่เหมือนพระเอกที่สุดเลยอะค่ะ
อีพวกมิจฉาชีพ เดี๋ยวพวกแกได้เจอดีแน่
ไหนไหนไหนอุ้ยไหนไหนไหนได้มาปะแก
ได้มาละแก
ดีมากค่ะ
โคตรโง่เลยอะแก โง่เหมือนควายเลยอะ
สมน้ำหน้าเสร็จพวกเราเลยไหมล่ะ
นั่นดิ
เฮ้ย กระเป๋าเงินกูไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เลย เฮ้ย
คุณคะ คุณโดนผู้หญิงเมื่อกี้หลอกแล้วล่ะค่ะ
ฮะ อะไรนะ โดน โดนหลอกตอนไหนอ่ะ
จริงสิคะอีผู้หญิงคนนั้นน่ะมันเป็นโจรค่ะ นี่ฉันเห็นกับตาเลยนะคะ ว่ามันล้วงกระเป๋าคุณไปอ่ะ
เออ จริงเหรอครับ
จริงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฉันพาไป มันคงไปไหนได้ไม่ไกลค่ะ
เออโอโอเคครับครับ
นี่คุณ
นี่ไงพวกโจรเจอตัวละ
ฮะ อะไรนะ นี่ว่าพวกฉันเป็นขโมยเหรอ
ก็ใช่ไง ก็พวกแกขโมยกระเป๋าตังค์ผู้ชายคนนี้ไปอ่ะ
โห หน้าตาก็สวยนะครับ ไม่คิดว่าจะเป็นโจรแล้วเนี่ย
มันน่าเนาะ
พวกแกนั่นแหละมันหน้าเนาะ
อ๋อ อีนี่จะบอกอะไรให้นะว่าพวกฉันสองคนเนี่ยไม่ใช่โจรไม่ใช่ขโมยค่ะ
จะไม่ใช่ได้ไง ก็ฉันเห็นอีผู้หญิงคนเนี้ยล้วงกระเป๋าตังค์ผู้ชายคนนี้ไป
ก็ไอ้ผู้ชายที่เธอพามานั่นแหละ มันเป็นโจร มันขโมยกระเป๋าตังค์ของผู้ชายคนนี้ไปอ่ะ
กระเป๋าของผมเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นมันหยิบกระเป๋าคนอื่นไปเหรอวะ
ใช่เหรอวะแก
เออดิ
เดี๋ยวได้เจอกันแน่ ดูสิ ว่าใครจะขโมยได้เก่งกว่ากัน
ว้าวุ่นเลยไหมล่ะทีนี้
นี่วะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
ไอ้นี่เป็นโจรเหรอ
ก็เออไง โอ๊ย นี่ง่าวเหรอ
มานี่เลยนะฉันไม่ให้แกหนีไปไหนหรอกนี่
อย่าอย่านะเว้ย
นี่ค่ะ กระเป๋าเงินคุณ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ว่า
แต่อะไรเหรอคะ
ผมขอสักทีเลยครับ
โอ้ my god ใช้ได้ ถึงตาแกละโทรแจ้งตำรวจจ้ะ
จัดไปเลยจ้า